ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง เทพบุตรจอมวายร้าย ประพันธ์โดยวรดร ให้เสียงบรรยายโดยพิศราญ บทที่ 5 แคลิฟอร์เนีย อเมริกา ไทริสเหยียดยิ้ม เขาเบิกตาโต แซงทำท่าตื่นเต้น ทั้งที่ในใจหัวเราะร่า เมื่อคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเธอ คือคนของแมทธิว เขาคนนี้มาเพื่อตามหาทิพยอาภา ไม่ทราบว่าคุณพอจะให้ข่าวคุณทิพยอาภาเพื่อนของคุณกับทางเราได้บ้างไหมครับ จาขอบพยายามพูดแบบสุภาพที่สุดเมื่อเขารู้สึกเอง ผู้ชายตรงหน้าตั้งใจยวน ไม่ทราบว่าคุณอยากรู้ข่าวแบบไหนล่ะฮะ ฉันตอบไม่ถูกหรอก เมื่อเพื่อนของฉันน่ะมีเรื่องให้ฉันต้องปวดหัวเยอะแยะไปหมด ชายหนุ่มตอบเสียงกลัวหัวเราะ กรีดนิ้วจับหูแก้วกาแฟ และยกขึ้นจิบด้วยมาดนางพญา เสียงสูดลมหายใจแรงๆ เราอยากรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนตอนนี้ครับ คุณไทริสน่าจะทราบ เพราะเธอมาอยู่กับคุณเป็นคนสุดท้ายก่อนจะหายตัวไปจาขอบเปรยเท่าที่เขาตามรอยมาทิพยอาภามันหายตัวได้ หลังจากเข้ามาอยู่กับผู้ชายที่ชื่อไทริสมัวคนสุดท้าย หนุ่มหล่อหัวใจสีชมพูไหวไหลเขาจิบกาแฟเหมือนกำลังดื่มด่ำกับรสชาติขมๆของกาแฟดำอย่างเหลือเกินอะนะ แล้วไงล่ะ เวลานี้ทิพไม่อยู่แล้วนี่ครับ ผมทราบแล้ว แต่ที่อยากรู้คือเธอไปไหน ไม่มีการเดินทางออกนอกประเทศ ไม่มีสายการบินไหนมีชื่อทิพยอาภาร่วมโดยสารไปด้วย ดังนั้นเธอน่าจะยังอยู่ที่อเมริกา แต่จะอยู่ที่ไหนนั้น จาขอบคงต้องเค้นเอาจากผู้ชายตรงหน้า และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ไม่รู้สิ เพื่อนฉันไม่ได้บอกไว้นี่ฮะ เรื่องกระบิดกระบวนกวนอวัยวะนี่บอกมา ไทริสสามารถจัดการให้ได้ เมื่อชายหนุ่มมองอีกฝ่ายเป็นอริ กึ่งกึ่งศัตรู ความหล่อเหลาของจาขอบง้างปากให้เขาพูดไม่ได้ และเขาเองก็ไม่สามารถโปรยเสน่ห์ทำให้ตนเองใจอ่อนได้เช่นกัน เมื่อชายหนุ่มรักเพื่อนมากกว่าคนแปลกหน้า ไทริสยอมไม่ได้หากใครจะทำให้ทิพยอาภาเสียใจอีกครั้ง ศัตรูเบอร์หนึ่งของไทริสคือแมทธิว สักวันเขาจะสั่งสอนแมทธิวให้รู้สำนึกเสียบ้าง การกดดันผู้หญิงไม่มีทางสู้คนหนึ่งให้จนทาง ก็ให้ระวังการตอบโต้จากเธอ ผู้ชายไร้หัวใจแบบแมทธิว พระเจ้าไม่เข้าข้างนานหรอก วันใดก็ตามที่เขาหลงรักใครสักคน วันนั้นคือวันที่แมทธิวถูกลงโทษอย่างแท้จริง พอจะมีเบาะแสของเธอบ้างไหมครับ จาขอบไม่ละความพยายาม เขายังทำใจเย็น และซักถามเพื่อนชายของผู้หญิงที่เจ้านายต้องการเจอตัวที่สุดเรื่อยๆ ความจริงนะพ่อรูปหล่อ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าทิพย์อยู่ที่ไหน ไทริสตวัดตา ช้อนดวงตาเป็นประกายมองกาดหนุ่มตรงหน้า เขาแซงกระพือเปลือกตาทีๆกระตุกยิ้มมุมปากเพื่อยั่วอารมณ์ฝ่ายตรงข้าม เพราะต่อให้จาขอบต้อนตนเองไปเรื่อยๆ เขาก็จะไม่มีวันได้อะไรจากตนเลย เมื่อสิ่งที่ไทริสตั้งใจคือทำทุกทางให้แมทธิวคลุ้มคลั่ง เพราะชายผู้นั้นจะต้องผิดหวังไปเรื่อยๆ จาขอบอึ้งเขาถอนใจแรงๆ วันนี้คงไม่ได้อะไรจากผู้ชายตรงหน้า ชายหนุ่มทำเหมือนให้ความร่วมมืออย่างดี แต่ความจริงแล้วคือการถ่วงเวลา ชัดๆ นี่นามบัตรผมครับ หากมีข่าวของคุณทิพยอาภามาถึงคุณ ขอความกรุณาติดต่อผมกลับ เพราะเจ้านายของผมมีเรื่องสำคัญต้องการตกลงกับเธอจริงๆ ไทริสยิ้มมุมปาก เขาไม่ได้ยื่นมือออกมารับ แสร้งทำเป็นจับแก้วกาแฟ จนจาขอบต้องตัดสินใจวางนามบัตรของตัวเองลงตรงหน้าฝ่ายตรงข้ามแทน เขาค้อมศีรษะลง แล้วจึงตัดใจลุกขึ้นยืน ขอบคุณสำหรับการสละเวลาอันมีค่าของคุณในการตอบคำถามของผมครับ หนุ่มหล่อหัวใจสีชมพูยิ้มกว้าง ปลายตามองกระดาษชิ้นเล็กๆแบบหยิดเหยียด ไทริสไม่ได้แตะนามบัตรที่จาขอบทิ้งไว้ให้เลย หลังจากแช่ก้นดื่มกาแฟฟรีจนหมดแก้ว ชายหนุ่มก็สะบัดก้นจากไป ปล่อยให้นามบัตรของจาขอบวางอยู่ที่เดิม แบบไร้การเหลียวแล ทิปอยู่ใต้จมูกนายแท้ๆแมทธิว เสียงเปรยแบบเยาะหยันดังออกมาจากปากสีเข้ม ก่อนที่เจ้าตัวจะลุกไป วอชิงตันดีซีอเมริกา แมทธิวกระแทกฝ่ามือกับผิวโต๊ะ เขาใกล้จะคลุ้มคลั่งเหมือนที่ไทริสต้องการ ชายหนุ่มกำลังฉุนเฉียว ทุกอย่างที่เขาหวังผิดเพี้ยนไปหมด การควานหาตัวทิพยอาภาที่แมทธิวคิดว่าง่ายเหมือนปอกกล้วย เวลานี้กล้วยสุกงอมอย่างทิพยอาภากลายเป็นทุเรียนเสียแล้ว หล่อนมีหนามแหลมๆรอบตัวไว้คอยป้องกันอันตราย การเข้าถึงหล่อนเป็นอะไรที่ทำได้ยากแสนยาก ผมจะพยายามต่อครับ จาขอบเอ่ยเสียงนอบน้อม ชายหนุ่มครางรับ เขาทิ้งตัวนั่งแรงๆ ยกมือขึ้นกดข้างขมับที่จู่ๆก็ปวดตุบๆขึ้นมาเฉยๆ คุณท่านกลับมาแล้วนะครับ จาขอบรีบรายงาน เมื่อมาดามจูเลียเปลี่ยนแผนการกระทันหัน แมทธิวผงกศีรษะขึ้นมอง เขากำลังมึนจนสติสตังไม่ใคร่เต็มร้อย คุณย่าฉันน่ะเหรอ ครับ คุณท่านกลับมาถึงดีแลนด์เมื่อประมาณ3 ชั่วโมงก่อนสิ่งที่จาขอบบอกทำให้เบาะรองนั่งของแมทธิวร้อนเป็นไฟ เขานั่งไม่ติดจนต้องตัดใจลุกขึ้นยืน ย่าฉันรู้เรื่องเด็กนั่นหรือยัง แมทธิวถามกลับหัวใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมไม่มีคำตอบ มีแต่ความเงียบ และนั่นเท่ากับเป็นการตอบคำถามแบบไม่ต้องออกเสียง เอารถออก ฉันจะกลับดีแลนด์ ชายหนุ่มออกคำสั่ง เขาอยู่เฉยไม่ได้เสียแล้ว แมทธิวอยากรู้ว่ามาดามจูเลียจะว่ายังไง กับเรื่องร้ายๆที่เขาก่อขึ้น การเดินทางแสนยาวนานในความรู้สึกของคนใจร้อนที่นั่งนิ่งๆอยู่ด้านหลังสารถีคนขับ สิ้นสุดลง เมื่อรถยนต์สุดหรูตีวงเลี้ยวไปจอดหน้าโถงประตูคฤหาสน์ดีแลนด์ท่ามกลางความโล่งใจของผู้คนที่ร่วมเดินทาง โดยเฉพาะคนขับรถถึงกับเป่าปากพรวด ชายหนุ่มกระโจนลงจากรถยนต์ ทันทีที่ประตูด้านข้างเปิดออกด้วยฝีมือหนึ่งในกาดที่คอยอารักขา แมทธิวเดินหน้าตั้ง เขามุ่งหน้าไปยังห้องทำงานของตัวเอง เมื่อคาดเดาว่ามาดามจูเลียน่าจะรออยู่ที่นั่น ทันทีที่แมทธิวดันประตูให้เปิดเข้าไป มันเกิดขึ้นตอนไหน แล้วทำไมแกไม่คิดจะบอกย่าคำถามจากผู้หญิงแก่ที่นั่งอยู่เบื้องหลังโต๊ะทำงานดังแทรกอากาศมา แมทธิวเดินเข้าไปทรุดนั่งด้านหน้าของมาดามจูเลีย เขานั่งบนส้นเท้า ยกมือผอมบางของท่านมาแนบใบหน้า ผมไม่คิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้ ผมคิดว่าตัวเองจัดการได้ครับ คุณย่า เสียงพูดสลดแบบคนสำนึกผิดผู้สูงวัยถอนใจยาวเหยียด นางมองศีรษะทุยที่ก้มต่ำของแมทธิวด้วยความรักทั้งหมดที่มี ย่าจะไม่ว่าเรานะแมท แต่ย่าอยากรู้ เราจะทำยังไงต่อกับเด็กคนนั้น เสียงของมาดามจูเลียฟังดูอ่อนล้าเต็มทน หากถามตัวนางเองเวลานี้ นางก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน ว่าจะจัดการอย่างไรกับส่วนเกินมีชีวิตอย่างแองเจลิน่า แมทธิวอึ้ง อย่าว่าแต่มาดามจูเลียเลย ในเวลานี้แมทธิวก็ยังหาทางออกให้ตัวเองไม่เจอ เขาไม่รู้ว่าตัวเองควรจัดการกับลูกที่ตัวเองยังไม่ยอมรับอย่างไรดี ผมชายหนุ่มจึงเอ่ยออกไปแบบกระอึกกระอัก ไม่ต้องตอบย่าหรอกแมท ย่าพอจะรู้คำตอบของเราแล้ว นางถอนใจแรงๆ จะให้เสือกใสไล่ส่งมันก็กระไรอยู่ ขอบอกไว้ก่อนนะแมท แค่เด็กเท่านั้นนะที่ย่ารับ แต่แม่คนกำพืชต่ำนั่นย่ารับไม่ลง มาดามกล่าวเสียงเคร่ง มันปัดความจริงไม่ได้เมื่อมีหลักฐานยืนยันฐานะทายาทดีแลนอยู่ทนโทษ เพราะหากเฉดหัวส่งเด็กนั้น ในอนาคตก็ไม่แน่ว่าแมทธิวจะสามารถมีบุตรได้อีก เมื่อมันมีอาถรรพ์ที่อยู่กับตระกูลของนางมาหลายชั่วอายุคน ทายาทของดีแลนมีแค่หนึ่งเดียว ครับ ชายหนุ่มตอบรับเสียงขึงขัง เขาก็ไม่เคยคิดจะรับทิพยอาภาไว้ หล่อนเป็นได้แค่แม่ของแองเจลิน่า ไม่มีวันได้เป็นอย่างอื่นในชีวิตตนเอง เด็กนั่นชื่อแซ่อะไรล่ะ เสียงมาดามจูเลียถาม แมทธิวจึงพยายามลืมเรื่องของทิพยอาภา หล่อนตั้งไว้ว่าแองเจลิน่าครับ แมทธิวตอบแบบสำรวม แมทแกเห็นนั่นแล้วใช่ไหม มาดามถามต่อ บนตัวนางมีปานหยดน้ำที่หัวไหล่ อาเธอร์มีที่ท้องแขน ส่วนแมทธิวมีที่บั้นท้าย ทายาททุกคนของดีแลนจะมีปานเป็นสัญลักษณ์ รวมถึงเหลนคนใหม่ของนางด้วย ปานหยดน้ำที่ต้นขาของแองเจลิน่าทำให้นางพูดไม่ออก แมทธิวหน้าซีด เพราะต่อให้แองเจลิน่าไม่มีสัญลักษณ์นั้น เขาก็แน่ใจว่าเด็กน้อยเป็นสายเลือดของตัวเอง เพราะเขาเป็นผู้ชายคนแรกของทิพยอาภา และหล่อนไม่เคยมีใครต่อจากเขาเลย หล่อนว่ายังไงล่ะ หล่อนจะเอาเท่าไหร่สำหรับการขายลูกของหล่อนให้เรา เสียงเข้มๆแต่แล้งน้ำใจสิ้นดีถามต่อ ผมกำลังตามหาหล่อนอยู่ครับคุณย่า แมทธิวตอบเสียงล้า เขาคว้าได้แค่เงาของทิพยอาภา หล่อนหายไปเหมือนหมอกควัน หมายความว่าไง ผมกำลังจะเสนอให้หล่อน แต่หล่อนหายไปเสียก่อน เสียงถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆของหลานชายทำให้มาดามจูเลียรับรู้ แมทธิวเองก็กำลังกลุ้มใจไม่น้อย หล่อนเล่นแง่อย่างนั้นเหรอ คนชั้นต่ำแบบนั้นกำพืชแบบหล่อนจะต้องการอะไรทำไมใช่เงิน มุมปากเหี่ยวๆยกยิ้มหยัน สมเพชตัวเองที่อุ้มชูงูพิษไว้ จนกระทั่งมันแว้งกัดถึงได้มานั่งเสียใจ แมทธิวไม่ได้ตอบเขาคิดในใจ หากทิพยอาภาต้องการเงิน เขาคงไม่มานั่งกลุ้มใจอยู่แบบนี้ แต่นี่ไม่เคยสักครั้งที่หล่อนจะเรียกร้อง สิ่งที่หญิงสาวผู้นั้นทำมาตลอดคืนนี้ ช่างเถอะว่าแต่เรื่องข่าว มาดามตัดบทยังไงเสียเด็กก็อยู่ในกำมือ ต่อให้ตะขิดตะขวางใจยังไง เด็กนั่นก็มีสายเลือดดีแลนที่นางปฏิเสธไม่ลง แกไม่ควรปล่อยตัวแบบนั้น มันไม่ดีต่ออนาคต นางเตือนจริงอยู่ว่าแมทธิวเป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์แต่ความประพฤติแบบนั้นอาจจะทำให้ฐานอำนาจเขาสั่นคลอน ชายหนุ่มถอนฉุน เขามัวแต่กังวลใจเรื่องทิพยอาภา และไม่รู้ว่าภาพนั่นหลุดออกไปได้ยังไง อพาร์ตเมนต์หรูกลางเมือง เอมม่านอนกลิ้งไปมาบนที่นอนขนาดใหญ่ หล่อนหัวเราะคิกคักขณะที่ยกหนังสือพิมพ์สื่อดังขึ้นเปิดอ่านช้าๆ ถูกใจคุณไหมครับคนสวย เสียงแหบพร่าจากบุคคลที่ยืนอิงกรอบประตูห้องน้ำ เขาทอดสายตาหวานเชื่อมมองผู้หญิงอวบอึมที่มีเพียงผ้าห่มคลุมกายเพียงชิ้นเดียว ด้วยสายตาสื่อความหมาย ยิ่งกว่าถูกใจอีก แซค คุณทำได้สมราคา แบบนี้เอมม่าคงไม่เสียดายเงินที่ต้องจ่าย ใช่ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นแผนการของหล่อนเอง การจะจับคนเจ้ายศเจ้าอย่างสักคน ก็ต้องทำกันแบบโจ่งครึ่ม เมื่อคนอย่างแมทธิวรักหน้าตายิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ผมไม่คิดว่าคุณจะใช้วิธีนี้ แซคเวล นักข่าวอิสระแต่งานของเขามักจะดังเปรี้ยงปร้างเสมอ ดังนั้นไม่แปลกหรอกที่เขาจะส่งไฟล์ให้สื่อสิ่งพิมพ์แล้วจะไม่มีใครรับ และข่าวครั้งนี้ก็ทำให้ยอดขายของหนังสือพิมพ์พุ่งพรวด เมื่อเป็นข่าวเกี่ยวกับเซเลบชื่อดังแมทธิวดีแลนหนุ่มในฝันที่สาวๆค่อนโลกเฝ้าติดตาม เอมม่าไม่สนวิธีหรอกค่ะแซค ขอแค่ หญิงสาวยิ้มย่อง เธอวางตัวเฉยๆทำตัวเป็นคู่ควงที่ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยให้แมทธิวกินฟรี เพราะหากเธอสามารถฉกแมทธิวมาครองได้ นั่นหมายถึงเธอจะมีทั้งเงินและชื่อเสียง ผู้หญิงอย่างคุณนี่อันตรายจริงๆ ชายหนุ่มเปรยยิ้มยิ้ม เอมม่าเป็นผู้หญิงฉลาดที่ผู้ชายควรอยู่ห่างๆ หล่อนไม่สนใจวิธีการ ขอแค่กุมชัยชนะแค่นั้นเอง ช่วยไม่ได้ค่ะ ผู้ชายคนนี้เอมม่าจองแล้ว คนอื่นอย่าหมาย หล่อนโยนหนังสือพิมพ์ลงไว้ข้างเตียง ยกมือชูสูงๆแบบมีความหมาย เมื่อยังต้องร้อยแซกไว้ใช้อีกหลายงาน เธอยอมเปลืองตัว เมื่อแมทธิวห่างๆไป เขาไม่ใคร่สนใจเรื่องบนเตียง แล้วทำไมเธอต้องยอมอดอยากปากแห้ง เมื่อยังมีผู้ชายอีกมากที่ปรารถนาเรือนกายอวบอัดของตัวเอง แซกกระตุกผ้าเช็ดตัวที่พันกายไว้หมิ่นๆทิ้ง เขาก้าวขึ้นไปบนเตียง พร้อมกับเริ่มบทพิศวาสอีกครั้ง ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งความหฤหรรษ์แบบนี้มีใครโง่ปฏิเสธบ้างล่ะ ดังนั้นจึงมีแต่เสียงครางดังๆของมนุษย์สองคนที่กำลังเสพสังวาสกันแบบดุเดือด เป็นการรวมตัวของคนจิตใจสกปรก ความคิดในสมองโสมม มีแต่เรื่องร้ายๆ แมทธิวนั่งหน้าเคร่ง เบื้องหน้าเขาคือจาขอบที่ยืนกุมมือประสานกันตรงหว่างขา ผมว่าเพื่อนคุณทิพย์คงไม่คิดจะบอกเราเรื่องที่อยู่ของเธอ จาขอบแนะไทริสกินยาก หมอนั่นดูลึกลับและฉลาดเป็นกรดดวงตาของเขามีแต่แววชิงชัง ช่างแม่มัน ภายใน1 เดือนนี่ต้องตามหล่อนให้เจอ ฉันไม่อยากเสียเวลาเปล่า ครับ กาดหนุ่มประสานมือตั้งใจฟัง แล้วเป็นครั้งแรกที่แมทธิวพูดต่อไม่ได้ ทิพยอาภาแทบไม่มีคนรู้จักชีวิตหล่อนอับเฉา แล้วใครล่ะจะช่วยให้ที่หลบซ่อนแก่หล่อน เขาคิดจนหัวจะแตกก็ยังนึกไม่ออก แถมยังไม่รู้ว่าหล่อนจะเก็บตัวอยู่ณที่แห่งไหนในอเมริกา เขาเชื่อว่าหล่อนยังไม่ไปไหนไกล แต่ทำยังไงก็ตามหาไม่เจอ ครับ ถ้าเป็นแกละจาขอบ แกจะหนีไปไหน ตอบฉันหน่อย แมทธิวถามสีหน้าเคร่งเครียด ผมก็ไม่ทราบครับ จาขอบตอบเสียงแหบ เขากับทิพยอาภาคนละคนกัน เขามีญาติพี่น้อง แต่ผู้หญิงคนนั้นแทบไม่มีใคร บุคคลที่น่าจะรู้เรื่องหล่อนดีที่สุดก็ปิดปากเงียบ ตอบให้ตรงคำถามสิวะ ใหญ่นั่นจะไปไหนได้ กาดหนุ่มถอนใจ เขาเองก็ควานหาตัวทิพยอาภาให้ควัก แต่ก็ไม่เคยตามรอยหล่อนได้เลย เหมือนร่องรอยของหล่อนจะถูกกลบจากใครคนหนึ่ง จับตาดูไอ้หมอนั่นไว้ ฉันเชื่อ มันต้องรู้ แมทธิวคำรามเสียงขุ่น ไทริสเป็นผู้ชาย ทิพยอาภาเป็นผู้หญิง หล่อนกับมันไปถึงขั้นไหนกันแล้ว ไอ้หนุ่มนั่นถึงดูเป็นห่วงเป็นใยหล่อนเหลือเกิน แมทธิวคิดเคืองๆ แม้จะไม่ปรารถนาหล่อนมายืนเคียงคู่ แต่ก็ไม่อยากให้ใครซ้ำรอย หากเขายังไม่เอ่ยปากอนุญาต ครับ จาขอบถอยหลังออกไป ปล่อยให้เจ้านายอยู่เพียงลำพัง กาดหนุ่มถอนใจเฮือกๆไวโอเลตช่วยทางน้ำกับไม้กวาด หล่อนเดินสวนกับจาขอบตรงระเบียง มุมปากอิ่มกระตุกยิ้ม แววตาจัดจ้า เมื่อมองประตูห้องทำงานของแมทธิวด้วยแววตามาดหมาย ขออนุญาตทำความสะอาดค่ะ หล่อนแซงเคาะประตู รีบแทรกตัวเข้าไปด้านใน เมื่อไม่มีเสียงปฏิเสธ แมทธิวถอนฉุน เขาเตรียมจะออกจากห้อง เมื่อสาวใช้ต้องการทำความสะอาดที่สำคัญเขายังคิดไม่ออก แต่แววตาฉ่ำหวานของสาวใช้รูปร่างดี ที่แมทธิวเคยเห็นหน้าบ่อยๆ ตรึงปลายเท้าของเขาไว้ ปลายลิ้นสีชมพูแลบออกมาไล้เลียริมฝีปากกับใบหน้าที่เชิดขึ้นบวกกับแววตาท้าทาย แมทธิวกดยิ้มมุมปาก เขารู้สึกสมเพชผู้หญิงตรงหน้าที่ออกท่าเชิญชวนเหมือนผู้หญิงบริการ ชายหนุ่มทรุดนั่งลงที่เดิม เขากระดิกปลายนิ้วเรียกหล่อน เหมือนกระดิกนิ้วเรียกสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง ไวโอเลตห่อปากทำตาโต หล่อนรีบทิ้งของในมือถลาเข้าหาเจ้านายหนุ่มพร้อมกับยิ้มยั่ว คุณแมทธิวอยากให้ไวโอเลตทำอะไรบ้างคะ หล่อนออกตัวโดยที่แมทธิวไม่ต้องเปิดปากถาม ชายหนุ่มกดยิ้มมุมปาก เขาแบะหน้าขาให้กว้างขึ้น ลดสายตาลงมองโดยไม่คิดจะปริปากพูด แมทธิวไม่เคยคิดจะมีอะไรกับสาวใช้ เขาแค่อยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง ไวโอเลตทรุดนั่ง หล่อนคลานเข่าเข้าหาแมทธิวเหมือนทาสผู้ซื่อสัตย์ มือเรียวเล็กยกขึ้นรูดซิปกางเกงของเจ้านายหนุ่ม หล่อนกัดมุมปากล่าง กลั้นเสียงครางเอาไว้ พร้อมกับแอบดีใจกับความโชคดีของตัวเอง เหมือนส้มหล่นลงมาที่เธอเข่งใหญ่ๆ แมทธิวกลั้นลมหายใจ เขาจ้องมองสาวใช้หน้าคุ้นๆแบบลุ้นระทึก เขาไม่อยากบอกให้หล่อนเสียกำลังใจ บอกตรงๆเลย อารมณ์สุนทรีของเขาไม่ลุกกระพือ แม้แต่ความอยากที่เคยมีเป็นนิดยังหดหาย เกิดอะไรขึ้นวะ ก่อนที่สวรรค์จะล่ม เขาคงต้องหยุดมันก่อน แมทธิวตัดใจ เขายกมือดันศีรษะไวโอเลตก่อนที่หล่อนจะทำอะไรไปมากกว่า ออกไป ชายหนุ่มผุดลุกขึ้นยืนผงาดตวาดเสียงกร้าว รูดซิปกางเกงขึ้นเร็วๆ ปลายตาเฉยชามองไวโอเลตจนหล่อนต้องรีบลนลานออกไปจากห้อง สาวส้มหล่นยืนหอบหายใจแรงๆอยู่หน้าประตูห้อง สายตาหวาดๆมองเข้าไปด้านใน หล่อนยังงงไม่หาย ไม่รู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหน ทำไมบันไดสวรรค์ถึงหดกลับไปไวนัก เฮ้ย แมทธิวเกือบคลั่ง เขาถอนใจฮึกเฮือกก้มมองอวัยวะตรงหน้าขาด้วยสายตาไม่เข้าใจ เขายังไม่ได้แก่เกินไป 35 ปีคือช่วงเริ่มต้นของวัยหนุ่ม แล้วที่สำคัญแมทธิวไม่กล้าปรึกษาหมอ เขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน หากมีบุคคลที่สามล่วงรู้ความลับที่ปกปิดไว้ มันน่าอายมากกว่าน่าภาคภูมิ ชายหนุ่มคำราม เขาเดินวนไปเวียนมาในห้อง จนพื้นพรมแทบฉีก เมื่อแมทธิวกระแทกส้นเท้าแรงๆทุกจังหวะการเดิน ชายหนุ่มฉวยสูทขึ้นสวม เขาทนอุดอู้อยู่แต่ในห้องแคบๆนี่นานเกินไป คงต้องไปเปิดหูเปิดตาบ้าง แต่เขาควรไปที่ไหนดีล่ะ แมทธิวแน่ใจ ข้างนอกนั้นไม่มีอะไรทำให้น้องชายของเขาผงาดขึ้นมาเหมือนเดิม เจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ